ครับสบายดีพี่น้องปองป้ายเมื่อสุขูมสุขคนเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่สองสมผิด LAO เมื่อนี้เขาก็ซิมาแป้งอันเครื่องสูบหนาเนะาะเพราะว่ามองปิดเปิดนี่ทุกคนมองปิดเปิดนี่มันปิดเปิดบ่ได้เครื่องมันบ่รับเนาะทุกคนเนาะเมื่อนี้เขาก็ซิมาแป้ง้วยตัวเองเนาะทุกคนเนาะ บ่ฮูว่ามันสิแป้งได้หรือสิแป้งบ่แหละแต่ว่าเฮาก็สิมาเบิ่งวิธีแป้งกันเนาะทุกคนเนาะกะเขามาเบิ่งมาชมก็พากดไลค์กดติดตามเด้อทุกคนเด้อเพื่อเป็นกําลังใจเนาะนี่เพราะว่าเวลาเฮาสิดับเครื่องเฮาก็ต้องถอดตัวนี้เนาะนี่าถอดตัวนี้ออกโอเคทุกคนมาเบิ่งกันเลย เอ้าวนี่เราก็กำลังเลื่อมสีแป้งเนาะทุกคนเนาะวิธีวิธีซ้อมจักเครื่องสูบน้ำเวลามันสตาร์ทไม่ติดติดแล a p ติดไม่ได้โอ้ติดแล a p ติดไม่ได้ต้องเอาปูเพื่อน็อตถอยยังเด้อโอนกับชิโตะเลยมือมืออย่งต้องหั่นน็อตออกก่อน Tỏ toàn nó đó có nó Cô phải đấy Mà, đây. mà, đây đây mà, mà đấy Con mà đấy đấy một còn trai đấy, hoạt

ผมไม่ริ่มีชัางเอามาเสกเบิ่งว่าไายไผมันขาดมองได้เออหนูกัดมันอนีหนี่นีเะวานี่หนูกัดไายไผเนาะมาจงถอดออกมาเพราะว่าเด็กตาเลยหมดไปได้ โอ้ยแมนความมัญวะดีนี่นูกัด์สายไฟมันขาดมันกิดซิบุติดเนี่ยทุกคนคติดเลยคนสต๊อกเลยมีสิกัดเขียนนู่นไม่สำคัญเห็ดน่สำคัญเนาะสำคัญเดินโอ้ปิบดบดุได้ปิดบุได้ งกัดคือบ่ยากติดตึกอันนี้เฮ็ดสมาเขียนต้องอย่างกอบแกบมีหวยงอมาแต่ดนแล้วเนาะจดึงตัวนั้นเออสมบูรณ์แบบเลยบแเนาะอย่างแบเนาะ แก่ไขเดือดตัวเองง่ายๆได้นอกจากน้องแหมวิธีบมต้องไปหาสางอีกเนาะเสียเงินเนาะกดแกะเนาะคนตกคนกับมือหื้อมือหื้ออยู่ฮะป้มหนามเซยดูดหนามเซยแข็งวันนี้เปรี้ cho bà xa thôi Bà này cũng chắc cho lé Bà Cường mà để xảy mà lại được này Ngon ngon em ăn chị nắng nha ô bà thoát พาเนาะบุสอมเดินมาเดิมาทางนี้นะทางที่เดึนเอาเอา,ากระต่อเป็นที่เรียบร้อยเลยเนาะ,นะทุกคน,นกเนาะก็เริ่มสีประกอบพาสตาร์ วิธีเอ้างามังคุ้นคาไว้กับประกอบฮันน็อตฮันสกูเขาภาษาไทยปะสกูเฮ้ยเสีเยวดึงเขา มัดจับเนี้ยบด่ายจะจับแท่นะมันเลยจังตัดออกเอากระประกอบพาสตาร์ทน้องทุกคนเนาะก็เริ่มสีสตาร์ทว่ามันสิปิดได้บอหรือเปิดได้บอเนาะก็มาเบิ่งพร้อมๆกันเลยออก,กันนเลยานะออ อ่าโอเคทุกคนเขาก็สตาร์ทอันประกอบผ้าสตาร์ทพิทีเรียบร้อยเลยว่ามันสิเปิดได้บอลลูนมันสิปิดได้นี่อ่ะเปิดนี่โอ้ได้เลยทุกคนลองลอง,ลองปิดลองปิดโอเคโอ้โอโอเอา้าเจ้าเกงนอเจาอ้าเนาะนี่ได้แล้วก็สตาร์ทพิทีเรียบร้อยเลยทุกคนเอยปิดเปิดได้เลย อ่าโอเคทุกคนข้อจูบคลิปสํานี้เนอะอ่าไก่ขอมาบ่งมาสมกับากดไลค์กดติดตามเนีດີด้วทุกคนด้อเดี